ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เก้าสิบ ปีเฮเฟเล่เยอรมนี ลุ้นรับ Mercedes-Benz New E-Class พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
To have been where I have been.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับวิกกี้อีกครั้งหนึ่งรายการ Ideas Today by h e f e l e ค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้มีไอเดียมาฝากสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังออกแบบชุดครัวค่ะ นี่ก็เรียกว่า Movable Cabinet หรือการออกแบบวางพื้นที่ของชุดครัวค่ะ ไอเดียนั้นจะเป็นยังไงบ้างก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับการออกแบบตกแต่งนั้นค่อนข้างมีความหลากหลายในปัจจุบัน ห้องครัวก็เช่นเดียวกัน เรามีทางเลือกใหม่ๆมากมาย และยังคงประโยชน์ใช้งานได้ดี การที่จะออกแบบให้ครัวของคุณเหมาะกับการใช้งานมากที่สุด สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ การวิเคราะห์ความต้องการของคุณก่อน ว่ามีความต้องการใช้งานมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เล็กหรือใหญ่ หรือแม้แต่การจัดวางตู้เก็บของ ซิงค์ล้างจาน และอุปกรณ์ทำครัวต่างๆ ซึ่งในวันนี้คุณวิกกี้และผู้เชี่ยวชาญของเราก็มีคำแนะนำมาฝากกันครับ
สวัสดีค่ะคุณต้น
ครับสวัสสวัสดีครับผมคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้วิกกี้อยู่กับคุณต้นนะคะ ที่สามารถจะให้การแนะนำของการจัดวางรูปแบบของชุดครัวค่ะอ่าคุณต้นค่ะ
ครับ
ที่มาของไอเดียการวางรูปแบบของชุดครัวเนี้เป็นไงบ้างคะ
รูปแบบและแนวความคิดในการที่เราจะทำห้องนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อย่างแรกคือเราต้องการให้ลูกค้านะครับที่อาจจะมีแบบหรือว่ามีความคิดที่จะสร้างห้องนะครับ
อืม
สามารถที่จะมาลองสร้างห้องในจินตนาการของทางลูกค้าเองได้นะครับ
อืม
นี่นะครับเราจะสังเกตได้ว่าที่พื้นนะครับเราจะมีเป็นช่องตารางนะครับในการแบ่งช่องตารางเราจะแบ่งเป็นสิบเซนสิบเซนระยะทั้งหมดนะครับลูกค้าสามารถที่จะเช็คว่าตู้ที่ลูกค้าจัดสร้างขึ้นมาเนี้ยในขนาดพื้นที่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะสามารถมองเห็นแล้วว่าตรงกับในแบบหรือว่าพื้นที่ที่เรามีอยู่หรือไม่เช่นตัวนี้ครับเราก็จะมองว่าอ่าตัวนี้เราจะเป็นตู้เตาแก๊สนะครับ
อ๋อ อืม ของขนาดใช่ไหมคะ
เราก็จะสามารถลองใช้งานได้ก่อนที่เราจะทำจริงนะครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของ
ใช่ครับผมฮะเราสามารถที่จะย้ายมาไว้อย่างนี้ได้นะครับอยากจะได้เป็นชุดครัวที่มีเตาแก๊สเตาอบวางไว้
You know they love it when you love them and they tell their friends.
มันก็สามารถทำให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ห้องครัวที่ลูกค้าอยากจะได้นะครับ
อืม
And ended up At the embassy.
วาง layout ให้เหมาะสมกับพื้นที่หรือดีไซน์ของชุดครัวของเรานะคะคุณต้น
ใช่ ใช่ครับผมทุกอย่างเรามีการวางแผนที่ดีนะครับทุกอย่างก็จะออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดและเราก็ประหยัดเวลาครับผม
ค่ะ ถูก
Likewise, the man who works for fame.
การวางแปลนของห้องครัวสามารถทำได้หลายแบบแล้วแต่ความถนัดและการใช้งานของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นรูปตัว U ตัว L ตัว G ตัว I และแบบแถวยาวตลอด สำคัญที่สุดคือการเน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ การวางตำแหน่งของอ่างล้างจาน เตาและตู้เย็นควรมีรูปแบบการทำงานเป็น สาม ด้าน โดยเว้นระยะเผื่อไว้สำหรับวางจานอาหารหรือวางของระหว่างอ่าง เตาและตู้เย็นด้วยนะครับ
Neath the starry sky.
มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมให้ถึงคุณผู้ชมไหมคะ
แล้วผมอยากจะขอฝากข้อเสนอแนะและข้อเพิ่มเติมนะครับ นอกจากเหนือจากไอเดียที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับ คือ ข้อคำนวณ คิดถึงนะครับ ก่อนที่เราจะทำการทำห้องครัวนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการวางทิศทางนะครับ ทิศทางของลมนะครับ แสงสว่างนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ และตำแหน่งของจุดปลั๊กต่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้งานได้อย่างเกิดประโยชน์ที่มากที่สุดนะครับ
ขอบคุณคุณต้นสำหรับไอเดียของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะรายการของ Ideas Today by h e f e l e หมดลงแล้วนะคะพบกันครั้งหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา หกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Coming home again. They don't know how long it takes waiting for.